นักวิจัยมหาวิทยาลัยขอนแก่นต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับผลิตผงผักนัวผงผักปรุงรสอาหารที่ผลิตมาจากผักสมุนไพรธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมกว่า สิบสาม ชนิดครับ ดรพิมนิพาหิรันสอนครับอาจารย์ประจำสาขาวิชาเทคโนโลยีอาหารและคณะเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยขอนแก่นในฐานะนักวิจัยที่ได้ร่วมศึกษาวิจัยและก็ต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่นทำผงผักนัวนะครับผงผักปรุงรสอาหารที่ผลิตมาจากผักสมุนไพรธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปิดเผยภายหลังแถลงข่าวนะฮะการเปิดตัวผงผักนัวที่อาคารสิริคุณากรมหาวิทยาลัยขอนแก่นว่าปัจจุบันนะครับแนวโน้มผู้บริโภคก็สนใจที่จะดูแลสุขภาพโดยต้องการผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติและก็พืชสมุนไพรมากยิ่งขึ้นนะครับนักวิจัยสาขาวิชาเทคโนโลยีอาหารมหาวิทยาลัยขอนแก่นจึงได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ผงผักปรุงรสอาหารซึ่งกำลังอยู่ในขั้นตอนการศึกษาวิจัยและก็ผลิตพัฒนาผลิตภัณฑ์โดยการปรับปรุงสูตรนะครับเพื่อให้สามารถใช้ทดแทนผงชูรสได้ในการปรุงอาหารแล้วก็เป็นการวิจัยที่อยู่ภายใต้แผนบูรณาการอาหารอีสานปลอดภัย
ค่ะ
โดยผงผักปรุงรสนี้นะครับก็เกิดจากภูมิปัญญาท้องถิ่นอีสานที่มีการผสมรสชาติแล้วก็ ดึงเอกลักษณ์เฉพาะตัวของผักสมุนไพรหลายชนิดนะครับเช่นผักหวานบ้านที่ให้รสชาติหวานฟักทองที่ให้รสชาติมัน ชะมวงนะครับหรือว่าส้มโมงบ้านเรานี่แหละฮะให้รสชาติเปรี้ยวมีสรรพคุณบำรุงเลือดกระเทียมผักชีให้กลิ่นครับเมื่อนำมาผสมกันในสัดส่วนที่เหมาะสมก็จะเกิดรสชาติที่นัว
ค่ะ
แทนผงชูรสคู่ครัวไทยในอนาคตนะครับ
ค่ะ โดยผงผักปรุงรสนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาชาวบ้านวิสาหกิจชุมชนกลุ่มสมุนไพรเกษตรปลอดภัยตำบลศิลาค่ะ ซึ่งได้รับการพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ผงผักนัว โดยมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการตลาดการออกแบบบรรจุภัณฑ์ด้านวิจัย และก็การพัฒนาวิธีการแปรรูปรวมไปถึงการวิเคราะห์ความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์นะคะ ซึ่งยังอยู่ในระหว่างการพัฒนาสูตรเพื่อรอการดำเนินการจดสิทธิบัตรเพื่อให้เป็นทรัพย์สินทางปัญญาของวิสาหกิจชุมชนกลุ่มสมุนไพรเกษตรปลอดภัยที่ตำบลศิลาด้วยค่ะ
อืม
ผงผักปรุงรสหรือว่าผงนัวนะคะ จากวิสาหกิจชุมชนบ้านศิลาเนี่ยก็คือความพิเศษของเขาอยู่ที่เขา ไม่ใช้สารเคมีใดๆนะคะ แล้วก็มีการนำเอาผักสมุนไพรพื้นบ้านมาผสมกันอย่างลงตัว ซึ่งผักเหล่านี้เป็นผักที่เรารู้จักกันดีอยู่ในหลายๆชนิดนะคะ ซึ่งแต่ละผักจะให้สรรพคุณทางยา สรรพคุณในการช่วยดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง รวมถึงผักเหล่านี้ได้ผ่านการผลิตโดยปลอดสารพิษค่ะ ความเหมาะสมที่จะใช้ในอุตสาหกรรมอาหารของประเทศไทยให้ได้ในวงกว้างมากขึ้น เพราะฉะนั้นในการต่อยอดในเฟสต่อไปที่อาจารย์จะทำก็คือการปรับปรุงสูตรให้มีจำนวนชนิดของผักให้เหมาะสม แล้วก็มีต้นทุนในการผลิตที่ที่เหมาะสมให้กับอุตสาหกรรมไทยได้ให้เกิดความสนใจเกิดขึ้นค่ะ